สวัสดีค่ะ บ้านสวนฟาร์มวาไรตี้นะคะ สวัสดี FC น้องออกัสน้องน้ำฟ้านะคะสำหรับคลิปนี้เนาะจะพานะคะ FC ทุกท่านนะคะ มาดูอัปเดตล่าสุดเนาะ ของน้องน้ำฟ้านะคะว่า สาวน้อยคนนี้ทำอะไรบ้างเอ่ยนะคะ อันนี้แคปชั่นล่าสุดเลยนะคะ ให้มีอะไรทั้งโลกไม่มีเธอก็เท่านั้น ว้าว น่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นสาวสวยมากเลยนะคะสำหรับน้องน้ำฟ้าของเราเนาะ สวยใสจริงๆเลยนะคะ อันนี้ก็ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้เองนะคะ นี่ก็น่ารักมากเลยนะคะ บอกได้เลยว่าโอ้โหสำหรับ น้องน้ำฟ้าคนนี้ผิวเธอดีดีดีนะคะ ผิวสวยมากๆเลยค่ะ อันนี้แคปชั่นบอกว่าพูดไม่ฟังเลยนะ ใครเอ่ย พูดกับใครเอ่ยนะคะเนี่ยน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้ก็ จะเป็นแบบว่า เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ น้องก็คงจะแบบ มีพรีเซนเตอร์อะไรต่ออะไรเข้ามา ให้น้องได้ รับงานกันอย่างปังๆรัวๆเลยนะคะ โอ้ FC ก็เข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะเลยนะคะสำหรับน้องน้ำฟ้าคนสวยเนาะ แคปชั่นนี้ก็น่ารักมากเลยนะคะ สดใสสดใสมากเลยนะ คอมเมนต์ก็เยอะแยะจริงๆเลยค่ะ FC น้องนี่แบบว่าถล่มทลายจริงๆนะคะสำหรับน้องน้ำฟ้าคนสวยเนาะ พี่หนู ป้ายยา ว่าน่ารัก <laughs> น่ารักมากเลย ไม่ป้ายก็น่ารักเนาะนี่ น่ารักมากเลยค่ะ ก็อยากจะอัปเดตให้ดูเนาะว่า น้องทำอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับ FC น้องออกัสน้องน้ำฟ้าเนาะ ก็ดูกันที่ผลงานของน้องเนาะ น้องยังเด็กนะยังเป็นวัยใสๆเลยเนาะน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูพี่ออกัสบ้างดีกว่านะคะ พี่ออกัสทำอะไรเอ่ย ของพี่ออกัสก็ถ่ายละครนะคะ ใครบอกเป็นพระเอกสบายอย่าไปเชื่อ มอมแมมมากเลย มอมก็ยังหล่ออยู่นะ <laughs> น่ารักน่ารักค่ะ อันนี้ก็ แอดให้ชมไปแล้วเนาะ วันนี้ได้ขับเรือนี่นะคะ น้องก็มีงานกันมาแบบว่ารัวๆเลยนะคะทั้งคู่เนาะ อันนี้อะไรในเมนูดูน่าทานแล้วของจริงยิ่งน่าทานกว่าแถมยังอร่อยและสดมากๆครับเนี่ยนะคะ ค่ะอันนี้แอดก็พาชมไปแล้วเนาะ จ้ะก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะ พามาอัปเดตเนาะหนุ่มหล่อสาวสวยคู่นี้นะพี่ออกัสกับน้องน้ำฟ้าค่ะ นะคะ เดี๋ยวเงียบหายไปนะ FC ก็คิดถึงเนาะ ก็มาอัปเดตให้ดูล่าสุดเนาะ ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ FC ทุกท่านเลยเนาะที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ